สวัสดีค่ะ พบกับแม่นุ้ยนะคะ วันนี้แม่นุ้ยจะทำเมนูผัดหน่อไม้นะคะ ใส่หมูยอนะคะ ทุกคน เป็นผัดกะเพรานะคะ ทุกคน พริกกระเทียม หมูยอ เฮ้ย ปรุงรสกันเลยนะคะ น้ำปลา ซีอิ๊วขาวนิดนึง เขียวหมดแล้ว น้ำตาลทรายนะคะ ผงนัวค่ะ น้ำมันหอย โอ้ น้ำเปล่าเล็กน้อย โอ้ย ฉุนฉุน อร่อยแล้วทุกคน เดี๋ยวใส่ใบกะเพราเลยนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวตักใส่จานเลย เสร็จแล้วทุกคน ผัดหน่อไม้ใส่หมูยอ น่ากินไหมคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีจ้า